สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายที่ผมจะมาสรุปคัดตัวเน้นให้จากสูตรที่เดินดีไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมนั้นที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ผมจะนำมาสรุปให้ชมกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านสนใจมาดูกันครับ ชุดสรุปสามตัวบนตรงนะสำหรับงวดนี้ครับ ก็จะมีชุด แปดเก้าสอง นะครับ เก้าหกสอง ครับ จะมีชุด แปดหกสอง แปดเจ็ดสอง นะครับ มันก็จะเป็น เก้าเจ็ดสอง นะครับ ซึ่งงวดนี้ครับชุดสรุปสามตัวบนตรงนะที่ ผมวิเคราะห์ออกมาให้ก็จะมีอ่ะสิบชุดนะ ก็จะถึงที่สิบชุดครับ ก็จะมี เก้าห้าสอง นะครับ หกเก้าสอง นะครับ หกเก้าหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม แล้วก็ สามหนึ่งห้า ครับ เด่นบนนะงวดนี้ครับ ศูนย์หนึ่งสอง ครับ เด่นบนนะสามตัวนะครับ คาดว่าน่าจะติดมาหนึ่งตัวนะครับ งวดนี้นะครับ ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ซึ่งได้ชุด สามตัวบนตรงนะที่ผมคัดออกมาให้นะครับ ก็จะมี เลขเด่นนะ ศูนย์หนึ่งสอง ติดอยู่ ทั้งสิบชุดนะครับ อันนี้จะเป็นชุดสามตัวตรงนะครับ จากที่ผมวิเคราะห์ออกมาให้ก็จะถึงที่สิบชุดครับ อาจจะประมาณนี้ ส่วน ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวตรงนะครับ สำหรับงวดนี้นะก็จะมี ได้ชุดหกสองนะครับ หกสอง เก้าสอง เจ็ดสอง นะครับ ห้าสอง นะครับ เก้าหนึ่ง หกสาม เก้าสาม เจ็ดสาม นะครับ ก็เด่นที่แปดชุดนะครับ ส่วนสูตร สองตัวนะครับที่ผมยังมั่นใจอยู่ ก็จะเป็นสูตรอันนี้นะที่ผมให้ไปก่อนหน้านี้สูตรที่ได้ ศูนย์ สาม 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 ซึ่งในสูตรนี้ ที่เห็นก็จะเป็นสถิติเนาะที่ผม คำนวณให้ไปนะครับ อันนี้คือวิธีคิดนะครับสูตรสองตัวนะครับเป็นสูตรที่ผมยังมั่นใจอยู่เนาะวิธีคิดหลักสิบสูตรนี้นะครับจะใช้ทำหลักแสนบวกกันหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนบวกกันสามครั้งบวกที่แปดคงที่ครับ หลักหน่วยครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบนสองครั้งบวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักร้อยบวกหนึ่งครั้งหน่วยบนบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่งวดแรกครับที่ทำสี่ได้เนาะก็ได้หกสามหกอ่าหกสามเก้าสามนะครับอันนี้คือสถิติที่ทำได้ ในงวดแรกนะที่ออกห้าเก้าสามงวดนั้นนะครับที่ออกห้าเก้าสามเนาะซึ่งในสองชุดนี้ก็จะมา ตรงๆเลยนะครับอันนี้คือจะเป็นสูตร สองตัวตรงนะครับ อ่า งวดต่อมานะได้เจ็ดสี่กับศูนย์สี่ผลที่ออกคือห้าศูนย์สี่ก็เข้าได้ชุดศูนย์สี่ก็มาตรงๆงวดที่สามครับทำได้ศูนย์สามสามสามออกห้าศูนย์สาม งวดที่สี่ครับงวดนี้ครับคำนวณได้หกสองเก้าสองนะครับเป็นเลขชุด สองตัวบนนะอันนี้จะเป็นแบบปักหลักคือตรงเลยนะครับ ส่วน สูตรเทียบชนนะที่ผม ยังมั่นใจอยู่ก็จะเป็นสูตร ปักหลัก ร้อยนะ ที่เทียบชนได้ตัวเด่นตัวเดียวคือแปดตัวเดียวนะครับ นี่คือความน่าจะเป็นนะครับสูตรเทียบชนหลักร้อยงวดนี้เด่นที่แปด กับเก้านะครับเด่นแปด เก้าที่หลักร้อย นะครับ ส่วนเลขดับหลักร้อยคือสองนะครับ ต่อมานะครับหลักสิบ งวดนี้นะชนเด่นที่หกกับเก้าครับซึ่งเลขหกกับเลขเก้าครับชนเด่นที่สี่สูตรนะครับ อ่าชนเด่นที่สี่สูตรนะครับก็มีอยู่ในสูตรสองตัวนะที่ผมลงให้ไปคือสูตรนี้เห็นไหมครับหลักสิบทำได้หก เก้าหลักหน่วยครับ หลักหน่วยงวดนี้นะก็จะเน้นไปที่เลขสองนะครับมันจะเน้นไปที่เลขสอง เพราะว่า อ่ามีสูตร อ่าเด่นบนตัวเดียวอยู่นะที่เป็นสูตรเก่าแล้วสูตรนี้เข้ามาสิบงวดนะครับงวดนี้ผมก็ยังมั่นใจสูตรนี้อยู่นะครับ ซึ่งงวดนี้ครับสูตรเด่นบนที่เป็นสูตรเก่าเข้ามาสิบงวดติดเนาะก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วได้เลขศูนย์นะครับมาที่หลักสิบนะครับงวดที่สิบเอ็ดได้เลขสองนะครับซึ่งเลขสองงวดนี้ก็ถือว่าเด่นอยู่นะชนกันอยู่หลายสูตรนะครับก็จะเน้นไปที่หลักหน่วยครับเลขสองงวดนี้ครับ ก็เด่นที่หลักหน่วยเนาะ ซึ่งงวดนี้นะชนกันที่ห้าสูตรเลยนะครับเลขสองชนห้าสูตรนะรองลงมานะที่ชนกันสี่สูตรคือเลขสามนะที่ชนสี่สูตรนะอันนี้คือเลขแปดนะที่เป็นตัวรองนะครับ ตัวรองที่ชนกันสี่สูตรคือสามนะครับคือเลขสาม อันนี้คือเลขดับหลักหน่วยครับ ถ้าเรานำตัวเด่นที่ได้เรามาจับคู่ชุดก็ทำได้หก สอง เก้า สองนะครับก็เด่นอยู่แค่สองชุดนะครับก็จะเป็นชุดที่ผมจะเน้นไว้ให้สำหรับงวดนี้นะครับ หลักร้อยงวดนี้ครับเด่นที่แปดกับเก้าครับ อ่าฉะนั้นก็ชุดสามตัวเนาะที่น่าลุ้นก็จะเป็นแปดเก้าสองครับ หกเก้าสองนะครับแปดหกสอง นะครับ แปดเจ็ดสองนะครับ เก้าห้าสองนะครับ ส่วนสูตรเด่นบนตัวเดียวนะที่ผมยังมั่นใจก็จะเป็นสูตรที่ได้เลขสองสำหรับงวดนี้ครับ ที่ยังเข้าอยู่นะ อันนี้คือเลขเด่นบนสามตัว เดินดีนะครับ เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ ที่เป็นชุดสามตัวนะฮะ จากที่ผมวิเคราะห์ออกมาให้นะฮะก็เด่นที่สิบชุดนี้นะซึ่งผมก็จะคัดออกมาให้เนาะ ก็จะเป็นชุด แปด หก สองนะครับ แปด เก้า สองนะครับ ก็จะเน้นไปที่สองชุดนี้นะครับ แปด หก สองกับแปด เก้า สองนะครับจะเป็นชุดเด่น อันนี้คือสูตรสองตัวนะครับที่ผมจับคู่ไว้นะครับทำได้หก สอง เก้า สองนะครับ ก็เด่นที่สองชุดนะครับ สูตรเทียบชนนะผมก็ ยังมั่นใจอยู่นะเทียบชนหลักสิบวันนี้ทำได้หกกับเก้านะ หกกับเก้าผมก็จับกับสูตรเทียบชนหลัก หน่วยนะที่ทำได้คือเลขสองนะครับ นี่ครับ นำตัวเด่นที่ได้มาจับคู่ชุดนะครับก็จะได้หก สอง เก้า สอง นะครับจะได้แบบนี้นะครับ อ่ะนี่คือ ชุดสรุปคนสุดท้ายเนาะ อ่ะ นี่ครับจะประมาณนี้ นะครับที่น่าลุ้นนะสองชุดนี้นะครับแปดหกสอง แปดเก้าสอง นะครับ ก็นำไป พิจารณากันดูนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในชุดสรุปที่ผมมาสรุปให้ก็แคปหน้าจอกันไว้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ